วันนี้จะพามาชม Pajero ตัว prime สีขาวนะครับ แต่งสวยเรียบหรูไม่เลอะเทอะนะครับ จะสวยเท่แค่ไหน ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับพบกับผมเซลป้อนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมเหมือนเดิมนะครับ และเจ้าน้องอัลปาก้าครับ วันนี้มีส่งรถใหม่ครับ คันด้านซ้ายมือของผมเนี่ย Pajero ตัว prime นะครับ สีขาวราคา 1,404,000 บาทนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นสีทั่วไปสีอื่น สีเทา สีดำสีเงินนะครับ ราคา 1,389,000 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ สีขาวเพิ่มมา 15,000ตกแต่งได้หรูเรียบหรูดูแพงนะครับ ไม่เลอะเทอะนะครับ เราจะเห็นว่า Pajero หลาย ๆ คันนะครับ บางคนเนี่ยแต่งกันจนแบบ ไม่มีช่องว่าง หลาย ๆ คนเนี่ยเขามองว่ามันดูเลอะเทอะใช่ไหมครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับสำหรับคนที่ชอบแต่งรถแบบเรียบหรูดูแพงนะครับ ไม่เลอะเทอะนั่นเอง เริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยครับ นี่สวยมากนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมองวิบวับเลยนะครับคันนี้นะครับใส่โลโก้ฟอนต์ Pajero Sport เข้าไปที่ฝากระโปรงนะครับให้ความสปอร์ตขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับใครที่มองหานะอันนี้ก็เป็นฟอนต์อีกฟอนต์หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างทำออกมาได้สวย ไม่ใช่ฟอนต์คลองถมนะพี่ๆอันนี้เป็นฟอนต์ที่เราทำขึ้นมาพิเศษสำหรับ Pajero นะครับแล้วก็ตัว prime 2025 เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ากระจังหน้าเขาจะมีการเล่นสีระหว่างสีเงินกับสีดำนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Pajero เวอร์ชัน2025 เลย ถ้าเกิดว่าเป็น 2024 เนี่ยมันจะดำทั้งแผงหรือโครเมียมทั้งแผงนั่นเองนะครับอยู่ที่ว่าเราซื้อตัวไหน ด้านหน้าครับนี่มีการตกแต่งเพิ่มครับเป็นสเกิร์ตของค่ายวิชั่นนั่นเองนะครับนี่นะครับคันนี้ลูกค้าเนี่ยพี่อ้อพี่ 2 เลือกวิชั่นแล้วก็เลือกเป็นไฮไลท์สีน้ำเงินด้วยนะครับแบบนี้นะครับก็จะมีการเล่น layer นะครับเล่นสีระหว่างสีขาว สีเทาดำแล้วก็สีดำนั่นเองประมาณนี้นะครับสเกิร์ตเนี่ยตกแต่งเข้าไปนะครับหลาย ๆ คนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเราใส่เพื่ออะไรนะครับทำให้ทรงของรถเนี่ยเปลี่ยนไปตามเอกลักษณ์ของชุดแต่งที่พี่ๆเลือกนะครับอันที่ 2 คือลูกค้าชอบถามเข้ามาว่าน้องป้อมันจะยื่นไหมมันจะทำให้ตัวรถต่ำลงหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าไม่มีผลขนาดนั้นนะครับเพราะว่าวิธีการใส่เนี่ยเราไม่ได้แบบติดให้มันยื่นลงนะครับแต่เราใช้วิธีการครอบเข้าไปกับตัวรถถ้าคิดภาพไม่ออกนะเหมือนโทรศัพท์เราแล้วเราซื้อเคสมาใส่นั่นแหละนะครับใช้วิธีการครอบเข้าไป ครอบตรงไหน ครอบชิ้นนี้ครับพี่ๆนี่จะสังเกตว่าเดี๋ยว insert ภาพให้ดูเนาะถ้า Pajero เดิมๆเนี่ยนะครับมันจะไม่มีชิ้นนี้นะครับถ้าใส่เข้าไปปุ๊บก็จะได้ทรงที่มันเต็มขึ้นสวยขึ้นมีมิติขึ้นนั่นเองโอเคนะครับสำหรับด้านข้างเนี่ยนะครับบอกเลยว่าดูเรียบหรู clean ตาสุดๆนะครับสำหรับสีขาวแบบนี้เป็นขาวมุกนะจ๊ะพี่ๆล้อแม็กนะครับเวอร์ชัน2025 เนี่ยนะครับ Pajero ให้ล้อแม็กที่เป็นก้านใบพัดเล่นสีโครเมียมสลับกับสีดำนะครับสำหรับตัว prime ถ้าเป็นตัว Elite จะเป็นสีดำล้วนนะครับแต่ว่าเป็นแม็กทรงเดียวกันลายเดียวกัน ให้ยางโยโกฮาม่ามาด้วยนะครับบอกเลยว่าอันนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับก็เป็นยางชั้นนำที่ทางมิตซูบิชินะครับใส่มาให้จากโรงงานแบบนี้ฟิล์มนะครับคันนี้ติดฟิล์มเซรามิกซูเปอร์นาโนนะครับช่องเราแถมฟิล์มเซรามิกซูเปอร์นาโนนำเข้าจากอเมริการับประกัน 8 ปีนะครับฟิล์มเซรามิกตัวเนี้ยนะครับจะมีความพิเศษคือเรื่องของการกรองความร้อนได้ดีนะครับกรองแสง UV ได้ 99%นะครับที่สำคัญคือมืดนอกสว่างในคือหมายความว่าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยครับมองเข้าไปเนี่ยจะเป็นมืดๆสลัวสลัวใช่ไหมแต่มาดูด้านในครับนี่เปิดขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้คือกรณีที่คนขับมองออกไปข้างนอกนะครับก็จะสว่างกว่าด้านนอกมองเข้ามาด้านใน อันนี้ข้อดีก็มีนะครับทำให้เราเนี่ยที่เป็นผู้ขับขี่นะครับ เวลากลางคืน เวลาฝนตกนะครับเราจะมองเห็นถนนได้ชัดมากขึ้นกว่าฟิล์มทั่วไปนั่นเอง แล้วก็หลายๆคนนะครับกลัวแบบติดฟิล์มยี่ห้ออะไรอ่ะพี่ไม่เคยได้ยินบอกเลยว่าฟิล์มตัวนี้ดีมากนะครับมีการทดสอบนะครับผลิตภัณฑ์นะครับก่อนที่เราจะนำเข้ามาหลายๆคนนะครับเคยเห็นฟิล์มที่ติดไปแล้วมันเป็นฟองอากาศเป็นวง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 นะครับอันนี้ครับเราติดไปหลายพันคันนะครับยังไม่เคยมีประเด็นเรื่องของตัววงที่เป็นฟิล์มมันเสื่อมนั่นเอง อันนี้ก็ฟิล์มก็ดีมากๆ ผมก็ใช้อยู่นะครับรถที่ผมใช้อยู่เนาะเบ้ารองมือครับนี่นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกสีดำเงานะครับให้มันเข้ากับตัวฟิล์มให้มันเข้ากับตัวรถใช้สีดำสลับกับสีขาวนั่นเองคิ้วกันศาสตร์ใส่ให้นะครับประมาณนี้มาดูด้านหลังกันต่อครับสำหรับด้านหลังครับคันนี้นะครับสเกิร์ตของวิชั่นนะครับก็จะมีทรงมี layer ประมาณนี้แหละนะครับเป็นท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นท่อหลอกเนาะแต่ว่าได้ความสวยงามมากขึ้น ประมาณนี้เลยโลโก้วิชั่นไฮไลท์สีฟ้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับใช้วิธีการครอบเข้าไปเช่นเดียวกันปัญหานะครับของการใส่สเกิร์ตเนี่ยนะครับจะทำให้เตะเปิดประตูท้ายไฟฟ้ายากขึ้นนิดนึง เพราะว่ามันทำให้ตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เขาใส่ระยะมาแล้วเนี่ยนะครับมันยื่นออกมาอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่จะใช้เตะเปิดนะครับแนะนำอย่าใส่สเกิร์ตนะครับสำหรับใครที่อยากเตะเปิดแน่ๆนะครับทุกครั้งที่ใช้ท้ายไฟฟ้าเตะเปิดอันเนี้ยต้องระวังนะครับอันนี้หลาย ๆ คนก็ไม่รู้นะครับเซลล์หลาย ๆ ที่ก็ไม่ได้บอกด้วยนะครับประมาณนี้นี่ตัว prime นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ประตูท้ายไฟฟ้านะครับเบรกมือนะครับออโต้โฮเราไม่มีแล้วนะเบรกมือแบบยกขึ้นนะครับเราใช้เบรกมือไฟฟ้านะครับมีออโต้โฮนะครับประตูท้ายไฟฟ้าเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังถอยกล้องมองภาพรอบคันนะครับรวมทั้งด้านในเดี๋ยวผมพามาดูนะนี่ครับเราปูพรมให้แบบนี้นะครับเป็นรถ7ที่นั่ง แล้วก็บริเวณที่ใส่สัมภาระด้านหลังเนี่ยนะครับผมชอบมาก Pajero เนี่ยนะครับเวลาเราพับเบาะแถว3เนี่ยจะเรียบแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเรียบระนาบเลยนะไม่มีการแอ่นขึ้นนะครับอย่าง Xpander เนี่ยจะมีการแอ่นขึ้นเล็กน้อยนะครับรับได้นะครับแต่ Pajero เนี่ยคือเรียบเลยนะครับ อันนี้คือ very good มากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย camping หรือแบบชอบนอนในรถนะ อันนี้คือดีมากเลยนะครับแบบนี้เลยครับพับแล้วไม่เกะกะวางของได้สะดวกสบายนะครับที่สำคัญคือแอร์ครับนี่เห็นไหมครับแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบท่อนะครับยิงจากด้านข้างนะครับพี่ๆดูครับเพราะฉะนั้นการทำความเย็นของรถคันนี้ก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วก็กระจายความเย็นทั่วถึงได้เร็วด้วยซ้ายขวาเลยนะครับสองทิศทางนะครับยิงอัดเข้าหาบริเวณคนนั่งนะครับเพราะฉะนั้นแอร์เนี่ยบอกเลยว่ามิตซูบิชิขึ้นชื่ออยู่แล้ว แล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็จะมีพวกเซนเซอร์อะไรอีกมากมายเลยนะครับสำหรับการกันหนีบเอ้ยนะครับแล้วก็ปุ่มปิดเนี่ยมีให้เลือก 2 เวอร์ชันก็คือปิดแบบปิดธรรมดากับปิดแบบล็อกรถเลยนะครับอันนี้คือ very good มากครับด้านในนี่บอกเลยว่าเรียบหรูมากนะครับเบาะให้เบาะ heat guard สีดำแบบนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบ 3 ก้านทันสมัยนะครับแล้วที่สำคัญคือมี paddle shift มาให้จากโรงงานด้วยนะครับนี่นะครับสวยงามมากๆนะครับหน้าจอก็เป็น Full LED แล้วนะครับสามารถปรับหน้าจอได้หลายรูปแบบด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบความหรูความ VIP นะครับอยากได้รถที่เอาไปใช้งานวิ่งต่างจังหวัดส สบายๆ ช่วงล่างดีๆ ออปชั่นเยอะๆนะครับคุ้มราคานะครับแนะนำเลยครับคันนี้ครับ Pajero Sport ครับยังไม่หมดนะครับตามที่ผมรีวิวนะครับสำหรับออปชั่นคันนี้นะครับเดี๋ยวมาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับเซ็นเซอร์ถอยกล้องมองภาพรอบคันระบบเตือนการชนด้านข้างนะครับแอร์แบ็ก7ลูกนะครับพร้อมกับเบาะคนขับเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้า 8 ทิศทางมีระบบดันหลังให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เดินทางไกลขับรถไกลๆแล้วเมื่อยหลังใช่ไหมครับอันนี้มีระบบดันหลังให้ด้วยนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ Pajero ตัว prime เนี่ยนะครับคือเป็นราคาตัวรองท็อปนะครับแต่ว่าใส่ออปชันมาไม่ต่างจากตัวท็อปเลยนะครับออปชันที่จำเป็นก็ค่อนข้างครบและขับไปไหนก็ดูเท่สปอร์ตสำหรับใครที่ยังไม่เคยขับทดลองขับเนาะนะครับอยากให้มาลองขับนะครับว่าช่วงล่างเราเจ๋งแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกมิซูหรือเคยขับมิซูมาแล้วก็จะรู้นะครับใครที่ยังไม่เคยลองขับนะครับก็อยากให้เข้ามาลองจริงๆครับสำหรับใครที่มองหารถ PPV 7 ที่นั่งนะครับลองมองเจ้า Pajero คันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับพี่ๆอย่าเพิ่งเชื่อใครนะครับถ้ายังไม่ได้ลองขับนะครับ service หลังการขายค่าอะไหล่ต่างๆนะครับเราก็ไม่ได้แพ้แบรนด์อื่นเลยนะครับถูกกว่าด้วยแบบนี้จริงๆครับแถมมีบริการเช็คระยะฟรี 10 รอบ 100,000 กิโลนะครับมูลค่าเกือบ 30,000 บาทนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ทั้งหมด 5 ปี อันนี้ดีมากๆเลยนะครับเช็คระยะฟรี 10 รอบเข้าที่ไหนก็ได้ด้วยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับโปรโมชั่นนะครับออกรถเริ่มต้นเพียง 69,000 บาท หรือใครอยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%นะครับแบบคันนี้นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับคันนี้ดาว 50% นะครับรับดอกเบี้ย 0% ไปเลยนะครับเหมือนจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ว่าได้ฟรีดอกเบี้ยไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับพร้อมกับชุดแต่งด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมฮัลโหลกิ้งก้างมาหาผมนะเอาเบอร์ด้านล่างเนี่ย add ไลน์หรือเข้ามาทดลองขับก่อนก็ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ